สำหรับคนที่มีอาการปวดเข่าหรือว่าเข่าเสื่อมหรือว่าใกล้เสื่อมแล้วเนี่ยควรจะเลี่ยงพฤติกรรมประมาณ 3-4 อย่างนี้นะครับ อย่างแรกสุดเลยก็คือนั่งคุกเข่าครับ เวลาเรานั่งคุกเข่าไปเนี่ย มันก็จะทำให้เข่าเราเนี่ยไปชนกับพื้นหรือไม่ก็องศาเนี่ยมันมากเกินไป โดยเฉพาะท่านั่งเทพธิดาอย่างเงี้ยครับเข่าเนี่ยมันจะเละเทะเลย คนที่เริ่มมีอาการแล้วเนี่ยเลี่ยงไว้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ นั่งพับเพียบครับ นั่งพับเพียบเนี่ยก็จะทำให้องศาของเข่าเราเนี่ยมันไม่ดี เราก็ควรจะเลี่ยงมันเหมือนกัน คนที่เสี่ยงเข่าเสื่อมกับเจ็บเข่าบ่อยๆอะเนาะ ส่วนอันที่3นะครับ การนั่งไขว่ห้างเนี่ย ก็ควรจะเลี่ยงเช่นกัน นั่งไขว่ห้างประมาณเนี้ย บางคนก็นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้นั่งยังไงก็ได้ พอเรานั่งอย่างเงี้ยไม่ได้ส่งผลกับเข่าตรงๆนะครับ แต่ว่าหลังกับตัวสะโพกเราเนี่ยมันจะเสียสมดุล ฉะนั้นถ้าเรานั่งบ่อยๆ เวลาเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเข่ามันจะโก่งกลางออกบ้างเขาเนี่ยส่งผลกับเข่าเราเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ นั่งยองๆครับ นั่งยองๆเนี่ยก็ควรจะเลี่ยงเหมือนกัน